นมัสการครับอาจารย์
จ้าเจริญพรโยม
ขออนุญาต สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการเข้าร่วมกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่กศนเป็นคนจัดให้
จ้า จ้า
ด้านการเตรียมความพร้อม เหตุผลของนักศึกษาในการเข้าร่วมโครงการเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของกศน มีไงครับ
เพื่อต้องการหาความรู้เพิ่มเติมให้แก่ตัวเองแล้วก็ไปต่อยอดได้จ้ะ
ครับ ข้อ 2 นักศึกษามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรในการเป็นส่วนหนึ่งของผู้เข้าร่วมกิจกรรม
เตรียมเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็จะได้เอาไปต่อยอดเพิ่มเติมได้อีกเช่นกันจ้ะ
ครับ ด้านการจัดระบบการเรียนรู้นักศึกษาคิดว่ากศนเมืองมีนโยบายหรือแนวคิด แนวปฏิบัติในการบริหารจัดการให้ครูดำเนินการจัดกิจกรรมการสอนแบบบูรณาการเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเหมาะสมหรือไม่
เหมาะสมจ้ะเพราะว่าจะช่วยให้นักศึกษา ได้ความรู้เยอะขึ้นแล้วก็ไปต่อยอดได้จ้ะ
มีการพัฒนานักศึกษาเป็นแกนนำบ้างไหมครับ
มีจ้ะ
มีเนาะครับ โอเคครับ
จ้ะ
นักศึกษามีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับจุดเน้นพิเศษในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต้องการให้กศนจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ มีไหมครับ
ก็มีอยู่นะจ๊ะ
มีอยู่นะครับ
จ้ะ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ จุดเน้นพิเศษที่ต้องการให้สอน
อ่า ที่ต้องการให้สอนแบบใหม่หรือว่าแบบเก่า
แบบใหม่แบบใหม่เพิ่มเติม
แบบใหม่ก็คือเป็นพวก สร้าง การทำเศรษฐกิจพอเพียงหมายความว่าก็ทำให้ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็มาต่อยอดให้มัน เป็น
อ๋อเอาสิ่งที่อยู่รอบตัวเนี่ยเอามาทำประโยชน์
อ่า ได้ ใช่ ใช่
โอเค ข้อ 3 นักศึกษาคิดว่าชุมชนตัวเองมีสื่อเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นไหมครับ
ที่หมู่บ้านเจ้าของเหรอ
ใช่ครับ
มีจ้ะอยู่ที่ที่ว่าการผู้ใหญ่บ้าน
ที่ว่าการผู้ใหญ่บ้านเนาะครับ
จ้ะ
ครับ ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ กิจกรรมสำคัญที่กศน.อำเภอเมืองจัดให้นักศึกษาเพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึก เกิดการเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ที่จะมารู้ก็มีหนองนาโมเดล
พวกหนองนาโมเดล
นี่ก็การเพาะพันธุ์ผักพืชนี่ก็ ไส้เดือน
การเพาะขยายพันธุ์พืชแล้วก็การเลี้ยงไส้เดือนนะครับ
ไส้เดือน เนื้อการประดิษฐ์ต่างๆ
การประดิษฐ์ต่างๆ
จะ
ครับ กิจกรรมสำคัญที่กศน.อำเภอเมืองร่วมกับชุมชน เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ และดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้าง มีไหมครับ กิจกรรมสำคัญที่เน้นเกี่ยวกับชุมชน
กิจกรรมสำคัญก็คือการ ไปเขาเรียกว่าไปทำอะไรนะ ไอ้นี่น่ะจิตอาสา
หอจิตอาสานะครับ
จ้า
โอเค นักศึกษามีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับวิธีการหรือกลยุทธ์ในการสร้างความสัมพันธ์ชุมชนเครือข่ายแรงจูงใจให้มีส่วนร่วมในการ ดำเนินวิถีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไหมครับ มีข้อเสนอแนะไหม
ข้อเสนอแนะก็ อืม
การมีความสัมพันธ์ให้ชุมชนนำวิถีชีวิตด้านเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เนี่ย มีไหมครับ
อ๋อ ก็คือการแนะนำ
แนะนำ
แนะนำคนอื่นที่เขาอยากจะเรียนรู้
อยากจะเรียนรู้อยากจะเข้าร่วมเนาะแนะนำให้มาที่กศน
อยากจะเข้าร่วมจ้ะ ใช่
ได้ครับทีนี้ด้านการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตและอื่น หนึ่งนักศึกษายึดหลักแนวความคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตในการใช้ในการทำงานอะไรบ้างครับ
อืมยังไงนะคุณครู
คือการนำเอาแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการทำงานนะครับมีบ้างไหมครับ
แนวคิดในแนวคิดปรัชญาในการเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการทำงาน
ใช่ ใช่ครับ
ก็ มันมีอยู่ ของรอบตัวเรานี่แหละจ้ะ
มีความละเอียดรอบคอบไหมมันดูรอบคอบขึ้นไหมหรือว่าเรามีความคิดความจำที่มันดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้น
เรามีการจดบันทึกไหมเวลาเรา อย่างบัญชีครัวเรือนเอ่ยบัญชีที่เราใช้จ่ายรายรับรายจ่ายเนี่ยเรามีการจดไหมครับ
มีจ้ะ
มันทำให้เราสามารถกลับมาทบทวนได้เนาะ
ใช่จ้ะ
มีความละเอียดรอบคอบขึ้น
ใช่
โอเคข้อ2ครับนักศึกษาคิดว่าเมื่อท่านนำแนวทาง จากการเข้าร่วมกิจกรรมด้านเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้แล้วเนี่ย ท่านเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ที่เรียนไป หรือเอาความรู้จากที่กศน.จัดให้
มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ รู้จักประหยัดขึ้นมั้ง
รู้จักประหยัดขึ้นใช่ไหมครับเกิดกับตัวเองเนาะประหยัดขึ้น
จ้ะ ใช่ ใช่
โอเคครับด้านการขยายผลในฐานะนักศึกษาถือว่าเป็นผู้แทนของนักศึกษากศน.อำเภอเมืองที่เป็นต้นแบบการเข้าร่วมอบรม และเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คิดว่าการปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน่าสนใจ